สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่เว็บไซต์ SK Ball นะครับ มาติดตามฟุตบอลในค่ำคืนนี้นะครับ มาอัปเดตข่าวสารกันนะครับผมในช่วงที่ฟุตบอลไม่ได้เตะกันนะครับผมก็วันนี้นะครับจัดมาหลักๆสองข่าวนะครับผมมาอัปเดตกันนะครับ แต่ก่อนอื่นเลยก่อนจะไปอัปเดตนะครับผมก็ต้องขอขอบคุณสโบเบตนะครับผม เรารักฟุตบอลของเราที่นี่ที่สโบเบตนะครับผมแล้วก็นั่นเป็นเหตุผลที่ว่าทำไมเราไม่เคยหยุดเล่นมันนะครับ กระโดดเข้าสู่ความสนุกกับเราและรับชมการเดิมพันเกมที่สวยงามของฟุตบอลเสมือนจริงนะครับ ก็รับชมได้ที่นี่เลยครับ ที่สโบเบตนะครับผม อ่ะโอเคนะครับมาอัปเดตข่าวสารกันนะครับผม ไปดูเรื่องแรกก่อนนะครับไปดูที่สโมสรเชลซีนะครับก็ก่อนหน้านี้มีข่าวลือนะครับอ่าเกี่ยวกับเรื่องค่าเหนื่อยที่เหมือนกับบอร์ดบริหารได้ตกลงกับนักเตะแล้วนะครับว่านักเตะทุกคนจะต้องหั่นค่าเหนื่อยลง สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเพื่อที่จะ เอาไปพยุงฐานการเงินของสโมสรนะครับผมท่ามกลางช่วงการแพร่ระบาดของ เชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า นะครับผม ก็ก่อนหน้านี้มีข่าวว่าจะหัก สิบเปอร์เซ็นต์ จากเงินค่าเหนื่อยทั้งหมดไปเวลาสี่เดือนนะครับผมแต่ล่าสุดนะครับมีการประกาศยืนยันแล้วนะครับว่านักเตะของเชลซีทุกคน จะไม่ได้มีการหักค่าเหนื่อยแต่อย่างใดนะครับผมแต่ว่านักเตะทุกคนเนี่ย จะต้อง ไปเน้นช่วยเหลืองานสังคมและงานการกุศลนะครับเพื่อผู้ที่ประสบภัยประสบทุกข์ยากเกี่ยวกับการระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า นะครับ ก็นอกจากนี้นะครับนอกจากเรื่องของเงินเดือนแล้วก็จะมีเรื่องของนี้ด้วย เชลซีเขายืนยันนะครับว่าทางสโมสรจะไม่ร่วม ไม่ร่วมเข้านโยบาย ของรัฐบาลอังกฤษนะครับที่ต้องการให้พนักงานทั่วไปเนี่ยที่ไม่ใช่นักบอลนะครับพักงานแล้วก็ทางรัฐบาลจะจ่ายค่าจ้างให้ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ว่า จะจ่ายให้ต่อเดือนไม่เกิน สองพันห้าร้อย ปอนด์นะครับผมและทางสโมสร จะต้องจ่ายอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่เหลือให้กับพนักงานพวกนี้นะครับผมอ่ะก็ นี่เป็นข่าวแรกนะครับเรื่องอัปเดตของเชลซีนะครับก็ได้บทสรุปแล้วนะครับ ไปดูหนึ่งข่าวนะครับที่บาร์เซโลนาถ้ายังจำกันได้นะครับก่อนหน้านี้บาร์เซโลนาหาเงินเรียรายหาเงินอยู่นะครับเพื่อที่จะเอาไปช่วยเหลือผู้ที่ประสบ กับโควิด สิบเก้า นะครับผม ด้วยการประกาศขายลิขสิทธิ์ชื่อสนามคัมป์นูนะครับเป็นเวลาหนึ่งปีนะครับนั่นเท่ากับว่าใครที่สนใจอยากจะมีชื่อของตัวเองหรือว่าแบรนด์ของตัวเองสปอนเซอร์อะไรเงี้ยอยากมีชื่ออยู่บนสนามคัมป์นูนะครับผมก็สามารถติดต่อเข้ามาได้นะครับ ล่าสุดมีแล้วนะครับมีสปอนเซอร์ติดต่อเข้ามาแล้วนะครับชื่อว่าอัลกีเดวิดนะครับเป็นหุ้นส่วนธุรกิจบริษัทขายผลิตภัณฑ์จากกัญชาและกัญชงถูกกฎหมายของไมค์ไทสัน สนใจซื้อลิขสิทธิ์ชื่อสนามคัมป์นูของบาร์ซ่านะครับหลังจากที่ก่อนหน้านี้มีการประกาศขายลิขสิทธิ์เป็นเวลาหนึ่งปีเพื่อที่จะนำรายได้ตรงนี้ไปสมทบทุนให้กับหน่วยงานต่อสู้การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า นะครับ รายงานจาก บี บี ซี ระบุว่าเดวิดนะครับต้องการที่จะซื้อลิขสิทธิ์ดังกล่าวของสนามคัมนูและเปลี่ยนชื่อเป็น Swiss X Stadium ซึ่งเขากล่าวไว้นะครับเขาบอกว่า คัมนูเป็นสนามที่ยอดเยี่ยมนะครับซึ่งไอเดียของพวกเขาเป็นแนวคิดที่ไม่เลวเลยทีเดียวบริษัทของพวกเราขายผลิตภัณฑ์จากกัญชาแบบถูกกฎหมายซึ่งสเปนก็มีวัฒนธรรมการใช้กัญชาที่ยาวนานไปประเทศหนึ่งเลยนะครับ นับเป็นก้าวที่สำคัญนะครับที่จะนำส่วนตรงนี้ไปช่วยเหลือผู้ที่กำลังทุกข์ยากอยู่นะครับผมก็ถือว่าเป็นข่าวดี นะครับผมอ่ะโอเคก็ฝากกันเอาไว้เท่านี้เรื่องของข่าวสารนะครับ ก่อนจากกันย้ำอีกหนึ่งครั้งนะครับผมทางซาโบเบต มีข้อเสนอสุดพิเศษรอท่านอยู่ในเดือนนี้นะครับเพียงสมัครเปิดบัญชีกับซาโบเบตนะครับ ก็กรอกรหัสโปรโมชั่น เอ ซี อี สองหก และรับโบนัสใหญ่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ จากยอดฝากแรกได้เลยนะครับผมถ้าเกิดสนใจสมัครแอดไลน์มาได้เลยครับที่แอดไลน์ พี บี เอ็ม เก้า อาร์ หก ห้า เก้า เจ็ด อี นะครับแล้วบอกว่ามาจากช่องทางเซียนหมูนะครับ สวัสดีครับ